โอ้ไม่ไหว เหนื่อยมากเลยท่านี้ อะไรครับ อะไรนะครับพี่เชฟเราฟังอีกแป๊ดแป๊ดได้เลย ไม่ออกออกออกทางปากแล้วทางข้างล่างไม่ออก โอ้จบแล้วนะ จบแล้วนะ ถ้าแป๊ดแป๊ดเนาะจบแล้วนะ ครบ3 ชั่วโมงหรือยังน่าจะ3 ชั่วโมงแล้วไหม เดี๋ยวนะ6 3 18อู้เหลืออีก เหลือ20 นาที ก็จะขอลงละ3 ชั่วโมง เราฟังอีกแปดแปดได้เลย ลินลินลินนะพี่บุญเกิดก็ลินลินลินนะ ลินก็บอกว่าพี่บุญเกิดพี่สุพรรณนะคะพี่เชฟบอกว่าเจ้าท่า ทำท่านี้แล้วมีลมออกดังแป๊ดแป๊ดครับ ไม่มีใครได้ยินครับ <laughs> ถ้าไม่บอกนะ ทุกคนจะไม่รู้ใช่ไหมโอ๊ยพลาดแล้ว Thank you, thank you, thank you Joe Ever, thank you นะ bye bye ขอบคุณนะคะ พี่บุญเกิด bye bye ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใช่จะพูดทำไมเออนั่นสิไม่ก็เป็นคนที่บอกว่า เออ เขาเรียกอะไรนะเผาตัวเองดีกว่าอย่าให้คนอื่นเผาเลย <laughs> ทนทนโอ้ทนตาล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  bye bye ตาลตาลแบบว่าต้อง bye bye แบบนางงามนะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี้มันสะเทือน <laughs> ต้อง bye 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 แบบนางงามนะตาลนะ <laughs> bye bye ครับตาล thank you มาก ๆ เลยนะ พี่เชฟบอกว่า ลินผู้สาวยาดองไปไหนแล้วเออนะสาวน้อยซอย7สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสาวน้อยซอย7นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องของ Laddawanpatour ค่ะไปออกกำลังกายต่อจ้า ขอบคุณสำหรับ love ที่ 59 นะคะอ่ะ โอ้เหนื่อยเนี่ยถึงไหนแล้ว น้องลินก็สวัสดีสาวน้อยซอย7นะคะ Thank you, thank you. I will talk to you. Thank you, thank you. เจอแอดเวิร์ดนะคะ ลินบอกว่าเดี๋ยวมาพี่เชฟสายยาวโอเค โอเค thank you ลินลิน แล้วก็สาวนะจ้าลินลินนะคะสาวน้อยบอกจ้าลินลินนะคะ พี่เชฟบอกว่า love เยอะมากครับ ปังมากขอบคุณ ขอบคุณอ่ะ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ <laughs> สาวน้อยบอกว่าจ้าเชฟนะคะ